ดูกูหมูตัวหนึ่งพันอ้อย
เดี๋ยวไม่ลงเลย
ดาวถ่ายหน่อยดิเดี๋ยวผมต้องไป
ตายไกล ตายไกล
ถ่ายถ่ายทั่วค่ายเลยอะ
นี่ครับฉลามชนครับฉลามชนล่อเป้า อ๋อ บรรยากาศใกล้ครับบรรยากาศใกล้ บรรยากาศรอบใกล้ครับ
สองหมัดถ่ายไปถ่ายไปสองหมัดเลย
กองใครอ่ะเนี่ยไลฟ์สด เอาของพี่อ่ะ ครับเล่นเชิงบนเวทีครับเล่นเชิงบนเวทีครับ แป้งแป้ง ถืออ่ะ
โอ้ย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 เป็นไงเป็นไง เออถ่ายทั่วดิ อย่าหมุนเร็วดิ ไปหกสิบกว่าปียังแข็งแรงอยู่นะครับพุทธผาดน้อยครับ
ซูม ขี้เกเร ขี้เกเรครับ
ใส่กางเกงอะไรเนี่ย
กางเกงมวยไม่มีพี่ มันแน่น
อ้าวพอแล้วไหมเหรอ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับเป็นเงินทองครับ ค่ายอะไรครับไทยลูกตะคีครับ
เพชรเงินทองสอตาหลุนครับ
ค่ายอะไรครับคีครับ ต่อยวันไหนเนี่ย ต่อยวันที่หกครับ
ไอ้เหี้ยมึงซูมอะไรขนาดนั้นตาหลุนไอ้เหี้ย นี่ครับ เป็นมงคลรอบเป้ายังครับเป็นมงคล
เตะบอลแล้วครับ
อ๋อเสร็จเป้าแล้วนะครับ ไม่รู้อ่ะ
เพชรตัวเงินเพชรตัวทอง
นี่ครับ ลิงลมครับลิงลมครับมีรายการวันที่หกนะครับ มีรายการวันที่หก โอ้มาดูครับ ฟิตแล้วครับ ต่อยวันที่หกคู่เอกครับที่นี่นะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ ไฟล่าสุดครับยังไม่แพ้ใครนะครับลิงลม คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ วันที่หกค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณครับจัดมวยนะครับมวยเด็กครับมาดูมาชมกันได้นะครับ
คู่เอกนะคู่เอก
เออบอกแล้วว่าคู่เอกครับ เนี่ยเด็กๆครับ ต่อยวันไหนครับ
ต่อยวันที่หกครับ
วันที่หกต่อยกับใครครับ
ต่อยกับแชมป์อปาโมดครับ
อ๋อชวนพี่น้องมา ช่วยดูที่นี่หน่อยครับ
ดูเยอะๆนะครับ
เออบอกมาดูดิที่ไหนครับ
ที่สายไหมสามสิบเอ็ดครับค่ายมวยสามารถครับ
โอเคครับต่อยคู่ไหนครับ
ไม่รู้ครับ
อ๋อยังไม่รู้นะครับ
รอดูครับ
มีรายการหรือยังครับรูแปงครับรูแปง มีรายการหรือยังครับ วันไหนครับ
ในวันที่หกครับ
อ๋อ
กันยาครับ
เอเชิญพี่น้องมาช่วยดูหน่อยครับ
เชิญพี่น้องมาช่วยดูด้วยครับ
ที่ไหนครับ
สายไหมสามสิบเอ็ดค่ายมวยสามารถ
โอเคครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ มาครับนี่เพชรเงินทองครับเพชรเงินทองต่อยวันที่หกเหมือนกันครับเพชรเงินทอง นะครับ ไฟล่าสุดชนะคะแนนมานะครับ ที่อยุธยานะครับ ออกแรงๆหน่อยครับออกแรงๆหน่อยออกแรงๆหน่อยครับ เนี่ยมาดูกล้องบูรพามาดูกล้องบูรพานะครับ กล้องบูรพานะครับ วันที่แปดนะครับผู้รองกองทัพอากาศนะครับตูปะเตมีครับ กลับมาในไฟแรกในเมืองกรุงนะครับ เร่งแล้วครับเร่งเร่งเร่งครับ เร่งแล้วครับ ยังไม่มีรายการ ยังไม่มีรายการ คนไหน ไปกินหมี่ต้มมา โอ้ หมดยกครับหมดยกครับ ฟิตเต็มร้อยครับ
มีรายการวันไหนครับ ที่แปดครับ แปดกับใครครับ กันยาต่อยกับ ต่อยกับใคร เอ้ยอยู่นิ่งๆอ่ะไอ้เจ้าอ่า ต่อยกับเดชปามุครับ
ตายยกแล้ว พอลองมันได้ยกแล้ว Thank you ขอบคุณครับ มาฝากก่อนฝาก
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับลิงลมสามารถเพื่อ ที่หกกันยาผมต่อยมวยครับศิษย์อาจารย์ต่ายครับ เวทครับ